สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tom Clancy Rainbow Six Siege อีกครั้งมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ออกจากเกมอีกหรือไม่
ครับ
มาครับ หาห้องครับ อีวงอีเวนต์อะไรไม่เล่น เราจะเล่นแมตช์แข่งขันแข่งขันเร็วค่ะ ในห้องแย้วในที่สุดหาห้องสิบชั่วโมง รอบที่หนึ่ง เล่นอะไรดีวะ ฉันกลัวอย่างเดียวมันจะเด้งฉันออกอีกอะ ห้องนั่งเล่นเหรอ ควบคุมพื้นที่ชั้นหนึ่ง ห้องนี้มันก็ต้องเล่นในส่วนของ เล่นอะไรดีอะแก
นั่นเนี่ย ไม่ได้แล้วเนี่ย
เราไม่ได้เล่น มีตัวเจ็บ ตัวกันเลฟอสยังไม่มี อ่ะเล่นเองก็ได้ มูเตะไปเลยสิคะ
Need to protect the biohazard container.
มาครับเดี๋ยวเรา วางแกฉันอยากเล่นในเนี่ย
Secure the room.
เรนโบว์มือถือเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้
อืมเห็นตัวละครแล้วน่าเล่นเหมือนกัน
เหมือนเสียงเกมมันจะดังๆเลยวันนี้อ่ะ
จริง
แป๊บหนึ่งนะ
ทำไมเกมมันลื่นแปลกๆวะ
Op four located the biohazard container.
นี่ไงฉันเอาเสียงไว้หนึ่งร้อยก็ว่าอยู่ ดังไป สวัสดีแคทเทิล เราและนายเป็นเพื่อนกันใช่หรือไม่
ไม่ใช่
Down to ten seconds.
ไม่ได้ถาม ชื่อแคทเทิลเหรอ
อืมใช่
Five seconds.
จะบอกแคทเทิลแม่มึงเล่นสโมก
แคทเทิลวางดิ
Protect the biohazard container at all costs.
มา
ชื่อแคทเทิลไม่ใช่
คุมได้สามอันเปีล่าวะอันนี้เลย
ชื่ออ บาเกอรี่นี่ คนเรียกว่าอะไรนะ โจอัน
ไม่ครบว่ะ
โจตัน
ถ้างั้นเราก็วางสองอันละกัน
ตอนอะไรหรอ
วางมุตเตะสองอัน ไปเลยละกันนะ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงมันมันมันถึงแหละ
แสดงมาลดระยะ
แต่ว่ามันสามารถเจาะได้อยู่ดีเว้ย
อ๋อมันจะมีช่องเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ก็เลยว่าอันนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อย่าเด้งฉันออกจากเกมนะ ขอร้องล่ะ
ตอบแชทแม่
ยูบิซอฟชอบมีปัญหากับฉันในการเด้งฉันออกเกม เอาแล้วแคทเทอร์ทำไมไม่ปิดตรงนี้อ่ะ
ปิงข้างนอกไง
จะเอาไว้เล็งเท้านั่นไง เป็นคนไปปิดแล้วเกือบตายเลยเหลือหกสามเนี่ย ขอพระใจอย่างสูงเลยนะ แม่ มาเด้ มาเด้ ตาย บังอาจ
ตาย
เออจะบอกให้ว่า พี่ไลออนเขาปรับใหม่อะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระยะมุเตะอะเราเดินไปเดินมามันสแกนไม่ติดนะแก
หรอ
เออ วันนั้นฉันลองแล้ว
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่แรกแล้วนะ
เออ เขาเพิ่งปรับ ฉันอยากได้ฮีนอะทุกคนอ่ะต้องวางอะไรตรงนี้เนี่ย ฟิวมา อย่าช่วยอีกต่างหาก ไม่
กูโดนไหมเนี่ย โอ้โหโดน
เอ๊ะอยู่แถวนี้ ไม่ วงแตกดอกโอ้ หัวขาด โหว่าอะไรมันต้องดักตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนหรอ
หัวขาดเลยเจอรี่แซด เดี๋ยวดูโดรนแบบเอ้ยดูกล้อง มีคนเจาะบนนี้ข้างบนหนึ่งคน แล้วก
มันส็โมกไหนอะสโมกตรงนี้
ข้างบนนี้มีคนนะฟิวอยู่ข้างบนตรงแท็กเลยมันยิงกล้องไปแล้วโทษทีเพื่อน
โอ้ย
Op four,
เอาได้ด้วย
operator standing.
แกเล่นตัวอะไรอ่ะอ๋อสโมก
สโมกครับ
แอมดราย <laughs> ฉันแห้งแล้วกระสุนหมดตัวอะไรตัวสุดท้ายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มีข้อมูลเลยตอนนี้
โหไว้โหไว้ เดี๋ยวกระสุนก็หมดก่อน โหไว้เห็นไหมเขาตายกันหมดแล้ว
Fifteen seconds left. Ten seconds left. Prevent further access to the biohazard container.
เฮ้ย
Op four eliminated.
แกนี่มันตายอารมณ์ควันมันตายโหงเลย
Mission successful.
โอ้โหมารูนี้นี่เอง เอ้ยเน่า
โดนควันตายอูแงะเลย ในช็อตด้วยมารอบสอง
เน่าหมดเล ยในช็อตเฮียไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ
ห้องเรียนว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ห้องเรียนห้องเรียน
แคทอยู่ไหนเนี่ย
เอาอะไรไปดีอ่ะมันมีฟิวมันมีแทชเชอร์มันมีเทอร์ไมต์รอบที่แล้วจะหาอะไรไปแก้ทางดีถ้ามีฟิวเราก็ต้องมี อะไรกันหน้าต่างอีกไหมเราเจาะหน้าต่างทิ้งเลยแล้วกันเจียวว่า และสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีนั้นก็คือ นี่ไงล่ะเราต้องการอรุณีเตือนฉันด้วยนะว่ามันยิงทีละนัดเด้อเดี๋ยวเผลอไปยิงรั้วหน้าศัตรูอีก
We need to protect the biohazard container.
We need to protect
เอ้าหมดเสียเนี่ย
ห้องเนี้ยเอาจริงป่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันควรกันตรงไหน
เฮียมาก จริงถ้าเล่นมิล่าก็ได้เหมือนกันตรงเนี้ย
แต่ เราเจาะรูตรงนี้ไว้เพื่อนอยา อ้า
เน่าเรียบร้อยตรงนี้ก็ได้เจอตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไปห้องข้างห้องข้างดูได้
อ้า
เนี่ยมาทุบตรงหนึ่งเนี่ยเร็ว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 
ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Op four drone has found the biohazard container.
อิว
เออนั่นแหละ
อิวว้าวไว้โดนคน
ดูได้ ระวังหน้าต่างก็พอ
Ten seconds to insertion.
เฮ้ยยังไม่ได้วางอรุณีเลยเดี๋ยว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 
Five seconds and counting.
ไม่นะสู ทันแหละ
Protect the biohazard container at all costs.
อุ้ยทันแหละ
ทำไมกูได้ยินเสียงโดนแถวนี้
แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ ยังไม่ได้วางกล้องอะไรนี่เลย ตรงนี้แล้วกัน
แล้วนี่มีกล้องด้วยอ๋อกล้องกล้องแบน
ใช่
คล้ายๆกับบะหมี่เส้นแบน
เออ อร่อยเลย Lane for the wall กลัวหลุดอ่ะ
เปิดทำแบบ
กลัวเด้งหลุดอีกแล้วอ่ะ ใจไม่ดีไงไม่รู้
ทำไม
กลัวเด้งหลุดตลอดเวลา คือจะซ้อมมีปัญหาเจลตลอดเวลา ดูกล้องแป๊บ ตรงนี้มาแล้ว มีคนเหรอตรงเนี้ยเพื่อน <coughs> เจลอันดับสามป่ะ เฮ้ย ทีมเราได้คนละหนึ่งคิวก็เสมอภาคกันดีเหมือนกันนะเนี่ย
สิ
โทรมาทำไม
อีกทีเลยนะอย่าลืมอย่าลืม
โอเค โทรมาทำไมเวลางาน หัวหน้างานไม่อยากให้รับ
แล้วเป็นหาอะไรไม่ <laughs> ไม่ชอบปิดเนี่ยกูปิดมึงกับ
อุ้ย Oh my goodness
ไอ้ตายอะดรีนาลีนเอ้ย
เมื่อกี้จะเกือบตาย ใครวะเดินเข้ามาเมื่อกี้ ระวังนะเพื่อน
เอ๊ะเบลได้ฆ่าคนด้วยอ๋อสโมก
อุ้ย อ้าว
Op four, last stop standing.
จู่ๆก็อันดับหนึ่งอะค่ะพี่น้องงงค่ะ
สุดยอดไปเลยอะครับน้อง
สรุปคลิปนี้เด้งอีกแล้ว <laughs> จบเลย
ๆมันชอบเด้งปลายเหมือนกันนะ
เออ ไม่นะ อย่าทำเพื่อนหนู
โหดด้วยตัวนี้
เอ้า จู่ๆก็เก็บสี่
ไว้
Victorious.
แบบงงๆเฮ้ยเก็บสามแบบงงๆ
Hostiles eliminated.
โคตรโหด
เจลมาแบบนิ่มๆเลยวันเนี้ย มันโลด้วยแหละ ดูเจลเดินนี่เจลเดินแบบไม่ไม่กดวิ่งเลยนะเห็นปะ <laughs> เดินเฉยๆ ตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งทั้งเกม match point ค่ะทุกคน
ฮะอะไร
ขอ request ฟิลครับ
เน็ตหมดแล้ว
อยากเล่นพี่ไลออน ขอ request ฟิลครับ เผื่อได้ เอ็ม วี พี ครับผม เผื่อได้ขอบพระคุณมากครับ สรุปวันนี้แกลื่นเหรอ
เรียบร้อยเข้าเกมเลยยี่สิบ
You need to locate the biohazard container.
อืม
สรุปวันนี้แกลื่นไหม
มันมันก็น่าจะน่าจะรีบเพราะเบลปรับซะแม่งเบอร์เลยเนี่ย
ใจมันหายไหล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 ไปกับเธอ
นึกถึงตอนเบลเล่นเคาน์เตอร์ยุคแรกๆอะเบอร์ชีพหาย
เคาน์เตอร์ยุคหนึ่งศูนย์
ใจเย็นนะแม่งยังไม่มีคอมเลยซ้ำยุคนั้น
<laughs> ห้องไหนวะทุกคน
ไม่น่าใช่ชั้นสอง
ใต้ดินมั้งถ้างั้น
ลบหนึ่ง
<laughs> ชั้นใต้ดินลบหนึ่ง
ขอบคุณมาก
น่าเกลียด
Ten seconds before insertion.
มากจริงเพื่อน
ขอบคุณมากแต่ คราวหลังไม่ต้อง
Nicely done. The biohazard container has been located.
โอ้ ติด พุง
Insertion in five seconds.
อ่ะ
Proceed to biohazard container location.
วิ่งก็ไปหามุ เตะเฉยเลย
I found a rabbit ฉันเจอกระต่ายแล้วกระต่ายอ้วง แก แกต้องฟิวยังไงให้มูเตะพังด้วย ระวังนะ บางทีมันชอบมีคนดักตรงเนี้ย
เอตัวเอง
เกมนี้มันดู skin ได้ป่าวะลืม
ไม่ได้ครับได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก
จริง โอเค เขาดูโดนให้ มีคนเจ็บป่ะน่ะ
ยิงมอสซี่อย่างเดียว
นี่เสียงเหมือนคนร้องอ่ะ
ไม่ได้ยิน
อุ้ยมูเตะตรงนี้ อาวุธมี
ซ้ายมีป่ะซ้ายมีป่ะเอาแค่ซ้ายมีป่ะ
ซ้ายยังไม่ได้เช็คอ่ะ เพราะว่าเจอมูเตะเดี๋ยวเช็คขวาบันไดให้ก่อน เฮ้ยขวามีตรงนี้เลย ขวามี Bandit อ่ะ ขวามือตรงนี้เลยแก
ไหนสิ
ตรงนี้
อ๋อเห็นละ
บันได
มันลงมาแล้วมันลงมาพี่เห็นอยู่
ตายปะ
ไม่ตายอ่ะยิงไม่โดนเลยเน่าจัดออกมาตายแล้วด้วย
เอ้า ข้างบนมีคาเมล่าอยู่ อดแล้ว เอ็ม วี พี เจลลี่แซด
Op four last stop standing.
คาเมล่าอยู่ข้างบนทุกคน โอ้โห
โอ้เข่าหลุดแล้วนะ
จากอันดับหนึ่งนะคะ
Success.
หน่วยปฏิบัติการเออร์วิน
ดูดูไม่ได้เล่นนานเล็งไม่ <laughs> คุมปืนไม่ได้เลย
ได้อยู่ เป็นไง เล่นมาตั้งนาน หน่วยปฏิบัติการเออร์วิน คืออันดับสามเลย งง
ไม่หลุดว่ะ
หรือรอบหน้าก็หลุด โอ้โห ลุง ลุงแย่ง เอ็ม วี พี หนูอ่ะ ไอ้ลุงเต่า